ต่อด้วย Forex เนี่ยนะครับ วันนี้จริงๆเป็นขั้นตอนที่อัยการนำตัวกลุ่มจำเลยผู้ต้องหาจำเลยเนี่ยไปสั่งฟ้องต่อศาลก็ต้องมีขั้นตอนการประกันตัวปรากฏศาลไม่ให้ประกันคุณพิงกี้กับครอบครัวนะฮะมีพี่ชายมีแม่ด้วย นี่นะครับศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก อัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ4เนี่ยนำสำนวนไปยื่นฟ้องเลย จริงๆผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคือ19คน
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ฟ้องไปแล้ว10วันนี้นำไปอีก9นะฮะ วันนี้มีฟ้องคุณกิติเชษฐ์ชัยเดชหรือชื่อเดิมคุณสรายุทธชัยเดชคนนี้เป็นพี่ชายพี่ชายพิงกี้สาวิกา แล้วก็รวมถึงคุณพิงกี้รวมถึงคุณแม่สริญญาชัยเดชด้วย ฐานทุจริตหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับโดยข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงและร่วมกันฉ้อโกงนี่ข้อหาหนักเลย คำฟ้องเนี่ยเขาเลยบรรยายพฤติกรรมอย่างนี้ครับว่าจำเลยนะฮะรวมถึงคุณพิงกี้ด้วยเนี่ยมีเจตนาทุจริตหลอกลวงนะฮะ นำเข้าข้อมูลเป็นเท็จผ่านระบบเว็บไซต์แชร์ Forex ผ่าน Facebook เรื่องของเรื่องคือชักชวนคนเนี่ยนำเงินมาร่วมลงทุน ก็แน่นอนครับลงทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเดี๋ยวจะได้ผลตอบแทนอะไรจำนวนมาก Forex คืออะไรเดี๋ยวมาว่ากันนะฮะ แล้วศาลบอกว่าด้วยความที่เป็นคนมีชื่อเสียงทั้ง19คนเนี่ยอาศัยความมีชื่อเสียงความน่าเชื่อถือเป็นทั้งนักแสดงนักร้องบุคคลในแวดวงบันเทิงบุคคลเขาเรียกไฮโซ
ค่ะ
แวดวงชั้นสูงบุคคลมีชื่อเสียง อันนี้แหละไปสร้างความเชื่อถือให้กับประชาชน แล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำหลอกลวงให้ผู้เสียหายหลงเชื่อมีประมาณ 9,824 คน และมีความเสียหายรวมกว่า 2,400 ล้านบาทนะครับศาลเนี่ยขั้นตอนคือวันนี้ประทับรับฟ้องแล้วก็จะนัดดำเนินคดีกันต่อ 26 กันยาจริงๆคือนัดตรวจพยานหลักฐานนะฮะ แต่ขั้นตอนทางกฎหมายคือวันนี้คนที่เป็นจำเลยก็ต้องยื่นขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันตัวออกมาแต่ศาลเขาพิเคราะห์ความหนักเบาของคดี
ค่ะ
มีคนเดือดร้อนเยอะมีวงเงินความเสียหายสูงถึง 2,000 กว่าล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นแล้วอัตราโทษสูงจริงๆนะครับ แล้วเชื่อว่าถ้าเกิดให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณพิงกี้คุณสริญญาคือคุณแม่เนี่ย อาจจะหลบหนี เลยไม่อนุญาตครับนำตัวส่งเข้าสู่เรือนจำนะครับ
ก็ทัณฑสถานหญิงกลาง
ใช่ครับ
ค่ะ
Forex คืออะไรปี 62 ช่วงปลายปีนี่เป็นข่าวดังมากนะครับ Forex 3D ซึ่งเป็นบริษัทโบรกเกอร์ นะดำเนินการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ แล้วเอาเงินคนเนี่ยมาลงทุนเหมือนกับแชร์นะฮะกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ หวังกับคนที่อยากจะรวยทางลัดเนี่ยแล้วก็ผ่านช่องทางความไว้เนื้อเชื่อใจโดยใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยแหละครับ แล้วมันก็ขยายไปวงการต่างๆอย่างรวดเร็วเปิดระดมทุนการไปซื้อขายเงินตราต่างประเทศนำกำไรมาแบ่งกันสัดส่วน 60-40 เจ้าของเงิน 60 โบรกเกอร์อีก 40 นะครับ บริษัทเขาจะเน้นให้สมาชิกแต่ละคนก็หาเครือข่ายก็เลยกลายเป็นแชร์ลูกโซ่
อืม ค่ะ
เนี่ยนะฮะสมาชิกใส่เงินลงไปแล้วก็มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเงินหมุนเวียนก็สูงแรกๆอาจจะดีเหมือนกันเหมือนเดิมเลยสุดท้ายโป๊ะแตก
อืม
หมุนเงินไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้หมุนเงินไม่ทันความเสียหายก็เลยเกิดขึ้นครับ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เนี่ยก็เลยรับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษและหลังจากนั้นก็ทำสำนวนกันสอบสวนกันยาวนะฮะสุดท้ายวันนี้อัยการนำไปสั่งฟ้องต่อศาล
อืม
น้องท่านตกใจนะฮะ
คือตอนแรกเหมือนเป็น forex เหมือนเป็นตัวกลางอะที่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนอะไรทำนองเนี้ยแต่เอาไปเอามาเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ไปซะอย่างนั้น
ใช่
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8